นี่อาจเป็นงานยากที่สุดในชีวิตผึ้งหลวงปะทะอาคีฟ หรือ ChingizAllazov ร่าง สอง
นักสู้อีกมากมายเต็มที่ทั้งใจ คอยพอใจสู้ไม่มีวันลืมสู้ๆในเมืองนี้ ทุกคนสู้ด้วยใจจริง เดินไปข้างหน้าไม่หวั่นไป Not Street Fight สู้ทั้งคืนทั้งวัน สู้ๆในเมืองนี้ ทุก
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
พอรู้ว่าอาคีฟมีโปรแกรมจะต้องต่อยกับผึ้งหลวง ตอนแรกผมก็เข้าไปดูคลิปของผึ้งหลวงก่อนว่าฟอร์มเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าเขาก็ต่อยดีนะครับ แต่ว่าติดกับว่าคู่ต่อสู้ของเขาในรอบนี้คืออาคีฟ ก็พยายามหาไฟท์ดูของอาคีฟว่าตอนที่เดินทางมาไทยแล้วเนี่ยเขาไปต่อยกับใครมาบ้าง คือในต่างประเทศเนี่ย เขาลงชกสไตล์สมัครเล่นเนี่ยเยอะ คิกบ็อกซิ่งบ้าง มวยไทยบ้าง ก็จะเป็นเวทีสมัครเล่น แต่ว่าทีเนี้ยพอมาถึงไทยเขาก็ไปใน อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ ไปปะทะกับเพชรสามารถมา ซึ่งฟอร์มการต่อสู้ของเขา เหมือนกับในตอนที่เราเห็นเห็นนั่นแหละ ก็คือการรัวหมัดแบบไม่ยั้งเหมือน ChingizAllazov เป๊ะๆ ต่อยหมัดอยู่ดีๆ หมุนตัว swing kick ซะงั้น อะไรเงี้ย คือมันมาเป็นชุดๆ แล้วมาทีหนึ่งเป็น สิบยี่สิบ หมัด สลับกันกับการเตะ ซึ่งตอนแรกผมก็มีแวะแวบเข้าไปดูว่าเขาซ้อมอะไรกับ ChingizAllazov บ้าง ก็ไปเห็นว่าในตอนที่ซ้อมหน้ากระจกด้วยกันน่ะ อาลาซอฟซ้อมชกเป็นท่าท่า อาคีฟก็ซ้อมตามโดยการฝึกชกแบบเดียวกับอาลาซอฟ จึงไม่แปลกว่าทำไมเขาออกอาวุธเหมือน ChingizAllazov เป๊ะๆ แต่ความรุนแรงอาจจะยังไม่เท่ากับ ChingizAllazov เพราะว่าอาลาซอฟเขาโตเต็มวัยแล้วไง แต่อาคีฟเนี่ยอาจจะต้องรอสุกงอมอีกหน่อยนึง แต่ผมเชื่อว่าในการเจอกับผึ้งหลวงเนี่ย ผมว่านี่คืองานหนักที่สุดเท่าที่ผึ้งหลวงเคยเจอ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ นี่คือแค่บทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ จริงไม่จริงเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังเกม แต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าผึ้งหลวงรู้ตัวแล้วหรือยังไม่รู้ตัวก็ตาม แต่เขากำลังเจอกับคนที่นี่คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ และหากต้องฟันธงผู้ชนะ ผมว่าผึ้งหลวงยังสู้อาคีฟไม่ได้ คนที่จะชนะคงเป็นอาคีฟ ดูซิว่าเพชรสามารถจะทำอะไรอาคีฟได้หรือไม่ อาคีฟกางเกงสีแดง เพชรสามารถเข้ามาจะฟันศอก โอ้โห ออกขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดขวานี่ เวลาออกฮุกก็จะใช้การพลิกไปด้วยนะครับ โอ้ยเตะสูงครับ ถีบลงไปนอน เพชรสามารถจะเข้าวงในแต่ว่ากว่าจะฝ่าเข้าไปได้ก็โดนหลายหมัดครับ ฮุกครอสเข้าไป โอ้โหแล้วล้มลงไปครับอู้เพชรสามารถเซครับ โดนหมัดนั้นเต็มๆ back kick เหมือนจะเป็นการ jump back นะเมื่อกี้ แล้วเพชรสามารถเข้าหวดแต่ว่าต้องฝ่าพายุหมัดเข้าไปครับ โอ้โห เสียหลักเสียเหลี่ยม ยกที่สองดูดิ
Walk forward, stay close to your opponent.
อาคี ฟ
Of course,
จับจับ
again, Akif
โอ้โหเตะเร็วจริงๆ
landing once again.
โอ้โหอยู่ one two แล้วก็ตามด้วย uppercut
Saw that there was a grimace, some pain.
up แล้วก็ฮุกต่อเลย ด้วยซ้าย
To it.
โอ้โหนี่จะกระโดดเข้ามาแต่ว่าไม่โดนครับ คลำหาตัวไม่เจอ
Oh, look at that.
แล้ว
Around the ring.
อาคีฟ โอ้โห cross แล้วฮุกพลิกออก สเต็ปเท้าไวมากครับ ในหลายประเทศที่เขาเดินทางไปต่อยผมเชื่อว่า
Oh, look at that. Big
โอ้โห บางที่ที่เขาไม่เร่งเกมอ่ะ คืออาคีฟอาจจะแบบค่อนข้างจะอิสระหน่อยนะ แต่ว่าในไทยในบางเวทีเนาะก็จะมีการเร่งเกม เร่งเกมให้เดินอะไรเงี้ยครับ คือแต่มันไม่เหมือนกันไงแต่ละที่อ่ะ บางที่เขาไม่ได้เร่งเกม คือจะเข้าก็ได้จะออกก็ได้ ก็คือคิดได้อย่างอิสระ
If he continues to take this much damage.
อ้าวโหยกที่สามไป
For Petsamat.
โอ้โหเข่าถึงหน้าอีกแล้ว แล้วเพชรสามารถก็ต้องอาศัยลูก เข้าไปชิดตัวให้ได้แล้วก็จะเล่นเข่าแบบนี้ครับ น่าจะเป็นแผนตีตีแบบนี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เข่าใส่หน้าเลย โดนนับครับ อาคีฟ ดูฟอร์มของอาคีฟนะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่าหากเจอกับผึ้งหลวงเนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วก็ แล้วก็โอ้ยดูหมัดดิ โอ้โหรัวแล้วโอ้โหตามด้วย swing kick เป็น combo ชุดใหญ่อะรัวหมัดปุ๊บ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  swing kick ต่อเลยอะแล้วก็กลับมารัวหมัดอีก
Man, all over the place right now.
อุ้ยเหมือนเมาเมาปะเนี่ย ถีบไปกระเด็น cross uppercut หมัดรุนแรงจริงๆ back kick ใส่ซี่โครง
Shots can he take?
และโอ้
Oh, look at that.
ยุ่งไปหมดเลยและผู้ชนะคืออาคีฟ หลังจากเราดูคลิปของอาคีฟปะทะกับเพชรสามารถแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าเพชรสามารถเนี่ยไม่สามารถสู้อาคีฟได้ระยะห่างเป็นระยะหมัดหรือระยะเตะก็แล้วแต่ว่าความเร็วแล้วก็ความแรงต่างกันค่อนข้างเยอะ รวมถึงทักษะด้วยที่มันออกเป็นชุดๆนะครับก็แน่นอนเขาก๊อปปี้มาจาก ChingizAllazov เพราะฉะนั้นรูปแบบการออกอาวุธมันเร็วเกินไป วิธีการที่เพชรสามารถใช้คือเข้าในระยะประชิดแล้วก็เล่นเข่าไล่คอตีเข่าซึ่งได้ผลนะแต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงอะมันจะโดนก่อนสักหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดหรือโดนลูกเตะเป็นชุดๆไปก่อนอะฉะนั้นหากผึ้งหลวง ซึ่งกำลังจะเจอกับอาคีฟใน วันลุมพินีเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดดีๆว่าจะใช้วิธีเดียวกันนี้หรือเปล่า เพราะหากยืนสู้ในระยะห่าง ระยะหมัดหรือระยะเตะเนี่ยผมเชื่อว่าอาคีฟเรียกว่ากินขาดเลยก็ได้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ คนอื่นสามารถเห็นต่างได้ เดี๋ยวหลังเกมค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งหากแรกๆผึ้งหลวงกล้าที่จะสู้แบบ หมัดต่อหมัด เตะต่อเตะ หากกล้าชิงนะ ผมเป็นแค่การคาดคะเนรูปแบบ ผมเชื่อว่าจะสู้อาคีฟไม่ได้ หลังจากนั้นจะเริ่มเปลี่ยนแผน หันมาเข้าระยะประชิดเพื่อเล่นเข่า แต่ปัญหาคือหากว่าการเข้าเล่นเข่ามันง่ายเนี่ย ผมคิดว่าเพชรสามารถคงทำไปแล้ว แล้วก็คงเป็นฝ่ายชนะด้วย แต่เป็นเพราะว่ามันยาก เพราะว่ากว่าจะเข้าถึงตัวมันก็โดนไปหลายหมัด มันก็โดนไปโดนเตะไปหลายทีนะครับ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่าย และที่สำคัญ ในวันลุมพินีใช้นวมเล็ก ซึ่ง จะแตกต่างจากเวทีอื่น ฉะนั้น ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย นวมเล็กเนี่ยเวลาต่อยแต่ละทีเนี่ยครับก็อย่างที่รู้กันว่ามันสามารถสร้างบาดแผลได้ง่ายกว่า หรืออาคีฟไม่มีทางแพ้ผึ้งหลวงได้เลย หรือเปล่า และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok